สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit T-Rex Pro นะคะ ของคุณ Jab นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ทดสอบระบบการชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ นี่ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  กดได้นะคะ แล้วก็ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up กดได้นะคะ เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ นะคะ โอเค พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ